ประเทศที่มีทรัพยากรธรรมชาติต่างๆอยู่มากมาย ประเทศที่อุดมไปด้วยวัฒนธรรมและประเพณีอันดีงาม ประเทศที่เต็มไปด้วยสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ประเทศที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์อันยาวนานหลายร้อยหลายพันปี วันนี้เราจะไปกันที่เมืองเฟืองและวังเวียงประเทศลาว ในทริปนี้เราจะข้ามฝั่งไปประเทศลาว โดยผ่านทางจังหวัดหนองคาย และใช้ถนนเส้นโทเวมุ่งหน้าสู่เมืองเฟืองและวังเวียง จะบอกว่าถนนที่ใช้สู่โทเวดีมาก และนี่ก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่ได้ขับรถในประเทศลาว จะเห็นได้ว่ารถยนต์มีพวงมาลัยทางซ้ายจ้า และเราก็มาถึงทางเข้าโทเวแล้ว ส่วนใบอนุญาตขับขี่สากลก็สามารถไปทำที่สถานีขนส่งที่อยู่ใกล้บ้านทุกคนได้เลยครับ และแล้วเราก็ขับรถมาจนถึงหน้าด่านโทเว เอ๊ะทำไมหน้าตาคุ้นๆเหมือนด่านบ้านเราเลย โดยด่านที่นี่จะต้องรับบัตรก่อน แล้วก็ไปจ่ายค่าทางด่วนตอนที่ลง น่าจะคล้ายๆกับกรุงเทพเลย
อันเนี้ย ใจลาย มาแล้ว
หลังจากนั้นเราก็เดินทางต่อกันเลย สถานที่แรกที่เราจะไปก็คือเมืองเฟือง แต่ก่อนจะผ่านเมืองเฟือง เราจะผ่านอุโมงค์ซึ่งเจาะลอดใต้ภูเขา โอ้ในนี้มืดมาก ถ้าไม่เปิดไฟทางนี้ไม่มีทางมองเห็นเลยนะครับ มืดจริงๆ เข้ามาในอุโมงค์นี้จนเห็นแสงสว่าง นึกถึงเพลงพี่ตูนเลย แสงสว่างที่ปลายทางหลังจากพ้นอุโมงค์มาแล้ว เราก็ขับรถมาตามเส้นทางโดยตรงมาเลย จนกระทั่งสังเกตทางด้านขวาเราจะเห็นป้ายหมู่บ้านหินเหิบ นี่ครับป้ายนี้เลย เสร็จแล้วเราก็วิ่งเลี้ยวขวาไปตามทาง และขับรถไปเรื่อยๆตามทางเลยครับ
วนเวียงจันทน์หาวังเวียง เขตเศรษฐกิจกวมหลวงไชยเศรษฐา ซึ่งเป็นการประกอบส่วนสำคัญในการจัดตั้งปฏิบัติ
หลังจากนั้นเราก็ขับรถยนต์มาเรื่อยๆจนมาถึงด่านเก็บเงินนะครับ โดยในด่านนี้เราก็ต้องเอาบัตรนะครับแลกให้กับทางเจ้าหน้าที่และเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะคิดค่าทางด่วนมาว่าเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าทางด่วนจากวังเวียงมาจนถึงหินเหิบเท่าไหร่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน กีบ หรือประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบบาทครับ
ຕໍ່ ຜົນ ແລະ ຈະເລີນ ງອກງາມແບບ ບໍ່ຢຸດຢັ້ງ.
ซึ่งดูแล้วก็ น่าจะแพงกว่าค่าทางด่วนที่ไทยอยู่
ປະຊາທິປະໄຕ ປະຊາຊົນ ລາວ
พอประมาณนะครับแอบแพงนิดๆ
ທີ່ໄດ້ ເຮັດການ ຊ່ວຍເຫຼືອຜູ້ ປະສົບໄພວ່ອງໄວ ແລະ ທັນການສົມຄວນ ທັງສະແດງເຖິງຄວາມເຊື່ອໝັ້ນວ່າ โดยการนำพาชี้นำของรัฐบาล ก็คือองค์การ
พอลงจากทางด่วนแล้ว เราก็เข้าสู่หมู่บ้านกันเลย แต่หมู่บ้านนี้ยังไม่ใช่หมู่บ้านหินเหิบนะครับ เรายังต้องขับรถไปอีกประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตร กว่าจะถึง นั่งรอกันไป เราขับรถยนต์มาเรื่อยๆจนถึงสะพานแห่งนี้ ซึ่งเราดูจากหลายๆคลิปใน YouTube เราก็จะเห็นสะพานแห่งนี้ในทุกๆคลิปที่เราดูนะครับ ยังไงใครเดินทางมาเมืองเฟือง ก็ต้องผ่านสะพานแห่งนี้ครับ หลังจากนั้นเราก็เดินทางกันต่อเลย สภาพภูมิประเทศในเมืองเฟืองนะครับ รอบข้างก็จะเป็นวิวภูเขา มีลักษณะของการเป็นภูเขาหินปูน ก็จะเป็นภูเขาที่มีหน้าผาชันสูงขึ้นไปนะครับ และก็ตั้งตระหง่านเป็นแท่งอยู่โดดเดี่ยวกลางทุ่งนาเลยนะครับ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงอ่างเก็บน้ำตง ทางเข้าสู่อ่างเก็บน้ำตงก็จะเป็นทางที่ค่อนข้างขรุขระครับ ทางไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่พอเราเข้ามาถึงอ่างเก็บน้ำตงแล้ว สายตาแรกที่มองไปเห็นอ่างเก็บน้ำ ร้อนมาก พอเราเดินทางมาถึงที่อ่างเก็บน้ำตงแล้วนะครับ ก็มีร้านอาหารก่อนที่จะเข้าพัก เราก็แวะทานอาหารรองท้องกันก่อน อันนี้ก็เป็นเมนูอาหารนะครับ แล้วก็มีคนสั่งด้วย ตอนนี้วิวยังร้อนอยู่ เดินไปก็คงจะสุกแน่ครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูวิวตอนคืนดีกว่า ไปดูกันเลย และนี่คือไฮไลท์ของอ่างเก็บน้ำตงเมืองเฟือง เราไปดูบริเวณโดยรอบของอ่างเก็บน้ำตงเมืองเฟืองกันเลยดีกว่า ว่าในยามค่ำคืนจะสวยขนาดไหน เรามาถึงที่ห้องพักนี่ก็ประมาณเที่ยงครับ อากาศร้อนมาก แอร์ในห้องไม่สามารถสู้ไหวครับ เราก็เลยตัดสินใจไปที่วัดจุดมุ่งหมายใหม่ก็คือวัดสินไชยารามนะครับ ซึ่งวัดนี้ก็เป็นวัดที่มีชื่อเสียงอยู่ในเมืองเฟืองนะครับ และก็มีดาราในประเทศไทยเนี่ยเข้ามาทำบุญที่วัดแห่งนี้จำนวนมากเลยครับ และตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงวัดสินไชยารามแล้วครับ วัดสินไชยารามนะครับ ก็เป็นวัดที่สร้างขึ้นในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับ โดยท่านบอกคำสารีบุตรนะครับ รองประธานองค์การพระพุทธศาสนาสัมพันธ์ลาวพร้อมคณะสงฆ์นะครับ โดยจุดประสงค์ในการสร้างวัดนะครับ ก็เพื่อประสงค์ที่จะปกปักรักษาตำนานนิทานเรื่องเล่าท้าวสินชัยนะครับ ซึ่งตามหาอาชื่อว่านางสุมนทานะครับ ถูกพญายักษ์จับกุมลักพาตัวไปซ่อนบริเวณแห่งนี้ ท้าวสินชัยและยักษ์จึงได้ต่อสู้กัน สุดท้ายยักษ์พ่ายแพ้ครับ และได้เสียชีวิตในบริเวณดังกล่าว นอกจากนั้นในวัดนี้นะครับก็ยังเป็นดินแดนแห่งธรรมะนะครับ ให้ชาวลาวและชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับ ได้เข้ามาท่องเที่ยวและศึกษาในส่วนต่างๆของวัดครับ มีรูปภาพจำลองเหตุการณ์ต่างๆของพระพุทธศาสนาหลายจุดนะครับ แล้วก็มีการไหว้ขอบูชาพรต่างๆนะครับ เช่นสวนเวฬุวันนะครับ ที่มีพระพุทธรูปถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์เลยนะครับ นอกจากนี้นะครับ ในวัดก็ยังมีกิจกรรมธรรมะในแต่ละวัน เช่น การไหว้ภาวนาในตอนเช้า ตอนบ่าย และตอนเย็น รวมทั้งสามารถบวชจำศีล และก็ทำประเพณีอย่างอื่นได้อีกครับ เช้าวันต่อมานะครับ จะพาทุกคนไปที่ผาทองครับ ผาทองนะครับเป็นผาหินธรรมชาตินะครับของเมืองเฟืองนะครับ ที่มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ ก็คือมีความแบนคล้ายแผ่นกระดาษครับ แต่เป็นภูเขานะครับ ที่ทอดตัวแนวยาวอย่างสวยงามเลยครับ โชว์ความเป็นหน้าผาหินแบบชัดเจนนะฮะ บริเวณตีนภูผาทองเองเนี่ยก็จะมีบึงเล็กๆ ที่นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถที่จะมากางเต็นท์ถ่ายรูปหรือค้างแรมกันได้ครับ แต่ว่าพื้นที่ดังกล่าวจะต้องเช่านะครับ ไม่ใช่พื้นที่ฟรีครับ มีห้องน้ำบริการนะครับ แต่ไม่มีไฟฟ้าครับ ซึ่งในช่วงปลายฝนต้นหนาวเนี่ย ที่นี่ก็จะมีหมอกคลุมอยู่จำนวนมากครับ ซึ่งวันที่ผมไปเองเนี่ย ในช่วงนี้แต่ตอนเช้าเนี่ยยังไม่มีหมอกครับ แต่เดี๋ยวเราจะมาซ้ำกันอีกทีหนึ่งครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าผาทองสวยงามขนาดไหน เช้านี้เราจะพาทุกคนไปที่ผาหนามไซนะครับ ซึ่งผาหนามไซเนี่ยเป็นจุดชมวิวที่ต้องเดินขึ้นไปด้านบนนะครับ แต่ถ้าใครที่ขึ้นไปด้านบนแล้วจะบอกว่าสวยมากครับ แต่ทางขึ้นก็ค่อนข้างลำบากครับ เนื่องจากมีความชันนะครับ ซึ่งถ้าฝนไม่ตกเองเนี่ยก็จะใช้ระยะเวลาประมาณสัก ยี่สิบ นาทีก็จะขึ้นได้ครับ แต่ถ้าเกิดฝนตกเมื่อไหร่ล่ะครับ อย่างทริปนี้ที่เราไปนะครับ เกือบหนึ่งชั่วโมงครับ เนื่องจากที่ดินนะครับเป็นขี้โคลนแล้วก็มีความลื่นเป็นอย่างมากนะครับ เพราะฉะนั้นการขึ้นผาหนามไซในฤดูฝนเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมากเลยครับ บริเวณด้านบนของผาหนามไซนะครับ ก็จะเป็นมุมที่สามารถมองได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยครับ และก็จะมีรถจักรยานยนต์นะครับ จอดอยู่ข้างบนสองคันนะครับ พร้อมกับธงชาติลาวปักไว้ครับ ซึ่งก็แปลกใจนะครับว่า เส้นทางเป็นแบบนี้ ใครยังอุตส่าห์เอารถจักรยานยนต์ขึ้นไปไว้ด้านบนได้ แต่ก็เชื่อเลยครับ ถ้าได้ขึ้นไปแล้ว สวยจริงๆ คุ้มค่ากับเวลาที่ขึ้นไปครับ
Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know. Didn't know what hit me when we started. I was shaking electric, trying to stay calm and collected. On that summer afternoon, you were shining like a gem in the sunlight. We were out until midnight, yeah. You said, do you wanna go out sometime? I said, girl, you and
หลังจากที่ลงจากผาหนามไซเรียบร้อยแล้วครับ เราก็ทำความสะอาดเนื้อตัวเป็นที่เรียบร้อยครับ หิวแล้วว่าทำยังไง เราก็เลยเดินทางมาที่ร้านทุ่งนาผาฮอมครับ ซึ่งอยู่ห่างจากผาหนามไซไม่ไกลมากนัก บรรยากาศร้านนี้ดีมากครับ และยังมีจุดกิมมิคที่เป็นทุ่งนาและริมหน้าผาในการที่จะให้ทุกคนที่มาเยี่ยมเยียนที่นี่ได้มาถ่ายรูปสวยๆกันครับ แต่เดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อน และเดี๋ยวค่อยไปดูกันว่าทุ่งนาผาฮอม สวยจริงๆหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันครับ งั้นเรามาจบทริปนี้ด้วยภาพสวยๆกันเลยครับ